อ๋อ ที่บ้านเรา อันนี้เพิ่นจะเรียกยอดฟักแม้ว
ยอดฟักแม้ว
ยอดฟักแม้ว แม่ก็นึกชื่ออยู่
โดย
แม่ก็คิดแต่นานเนาะ
อันนี้บ้านเฮาก็ยอดสะเวอพี่น้อง
ยอดสะเวอ
อ้าว พี่น้องเนาะ มาก็ว่าฝนตก แม่น้อยก็เลยบ่ได้หลิ้นซ้ำ แล้วก็เพราะว่าหยัง เขามีคณะทัวร์แหละ ทัวร์มัน 4 โมง เขาปิด 4 โมงหั้นเด้ แล้วมันก็เลยว่าบ่ได้หลิ้น สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกท่านเด้อ มื้อนี้ NOMNAEM Channel สาวลาวใต้เฮาสิพามาหลิ้นปากซองพี่น้อง มื้อนี้เฮามีแขกรับเชิญพิเศษเนาะ ซึ่งมีอัน FC อีพ่ออีแม่เพิ่นอยู่อันอุบลราชธานีเนาะ ได้มาหลิ้นเมืองลาว ปากเซลาวใต้เฮาพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าชวนกันมาเทิงอันน้องแนม เอื้อยยา แล้วก็เอื้อยตะลำ แล้วก็น้องสาวเนาะ ไลลาเนาะ พี่น้องเนาะ มาหลิ้นพี่น้อง เพิ่นชื่อพ่อทวนเนาะ กับอันยายเพิ่นมากับอันแฟนเพิ่นเนาะ เขาเอิ้นฝั่งไทยเนาะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นเมียเนาะ ผัวเมีย โดย เพิ่นมาพักผ่อนพี่น้อง เพิ่นก็ว่าอยากมาเที่ยว นี่เฮามาสิมาสัมภาษณ์อีแม่เนาะว่า อันเพิ่นมานี่เพิ่นสิไปไสแหน่เนาะ มาสัมภาษณ์แม่ก่อน เพราะว่าเพิ่นอยู่ฝั่งในพุ้น สบายดีค่ะแม่ สวัสดี
แม่น ผัวเมีย บ้านเพิ่น สวัสดีค่ะ
โดย เดี๋ยวหนูขอถ่ายอันวิดีโอหน่อยเด้อค่ะแม่ เนี่ย อันแม่สิไปเที่ยวไส มีแผนไปเที่ยวไสคะแม่มื้อนี้
ได้ค่ะ ได้ ก็คุยกับพ่อเนาะ แต่อยู่บ้านแม่ก็ว่าอยากมาขี่ซิปไลน์ค่ะ ใช้คำว่าขี่เนาะ โหนสลิง
โดย อยู่นี่เพิ่นก็สิขี่ว่าซั่นซะ ขี่สลิงเนาะ เดี๋ยวสิพาแม่นี่ไปเที่ยวตาดฟานพี่น้อง เพราะว่าหยัง บ่ว่าต่างประเทศหรือว่าฝั่งไทยฝั่งหยังเพิ่นก็อยากไป อยากไปช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่ว่าอากาศน่ะ ตอนเย็นนี่ก็อยาก มันงามหั้นนะเนาะเอื้อยเนาะ มันก็ดี
จ้า
แม่น
โดย มื้อนี้นี่เฮาอยู่กันที่อเมซอนอยู่พี่น้อง ขึ้นมาทางอเมซอน พ่อทวนเพิ่นพามาเลี้ยงอันกาแฟพี่น้อง จังว่าเฮากับนี่แหละเป็นสาขาแรกของปากเซลาวใต้เฮาที่เปิดอเมซอนเด้แม่เลย
แม่น
จ้า แม่ได้เบิ่งตามยูทูบเนาะ ก็เบิ่งน้ำตกตาดฟานนี่นั่น แม่ก็เลยอยากมานี่แหละ วัย 60 บวกนี่แหละ
วัย 60 บวก แต่ว่าหน้ายังอ้อๆ อยู่เด้อพี่น้อง
แต่ว่ายัง
ขอบคุณค่ะ ก็เลยได้ลูกๆ นี่แหละเป็นผู้นำทางจ้า ตามนี้นะคะ
โดย โอเค
ขอบคุณคุณแม่กับคุณพ่อเด้อ ได้ของมาต้อนนำ
เพิ่นก็มีของฝากขนมมาให้เด็กๆ มาให้พวกเฮาดีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจังได๋ก็เจอกันอยู่อันตาดฟานอีกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพวกน้องแนมก็สิแวะตาดเยืองกินข้าวเที่ยงก่อน แล้วก็จะสิไปตาดฟานต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปๆ โอ้ย บ๊ายบายค่ะ
ไปๆ
ນີ້ ຕອນນີ້ກໍພາກັນມາຮອດຕາດເຍືອງແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄົນຫຼາຍຫຼາຍເດີ ຕາດເຍືອງ. ບາຍບາຍ.
ຄົນຫຼາຍຊຸມື້
ຄົນຫຼາຍຊຸມື້ ຕະຫຼາດສາລາໃຕ້ເນາະ. ໂອ້ ໃສ່ເສື້ອກາຫຼໍກາລາວອີກເນາະ.
ຊື້ໃໝ່ໄດ້ນີ້.
ໂອ້
ໂຕໜຶ່ງ 69 ພັນ.
ເດີແທ້ 100 ບາດເນາະ.
ໂຕລະ 100 ບາດ ບັດນີ້ມື້ໃໝ່ມາອີກ ໜຶ່ງແຖມໜຶ່ງ. ໂອ້ ເສຍໃຈ.
ອ້າວ ເອີ ອີແມ່ລະຫົວ. ສະບາຍດີຄ່ະພໍ່. ໂດຍ ພໍ່ທວນເພິ່ນຂັບລົດມາຈາກອັນອຸບົນລາຊະທານີເອງເລີຍໄດ໋ຄ່ະ.
ສະບາຍດີ.
ນີ້ໆໆ ລົດເພິ່ນນີ້ ພີ່ນ້ອງເດ້. ເປັນຈັ່ງໃດພໍ່ ຄວາມຮູ້ສຶກຂີ່ລົດ?
ຕື່ນເຕັ້ນ.
ຕື່ນເຕັ້ນບໍ່?
ໄດ້ມາຕ່າງປະເທດ.
ແຕ່ກໍຕ່າງປະເທດ.
ຄວາມຮູ້ສຶກໄດ້ມາຂີ່ລົດຢູ່ຝັ່ງລາວ ມັນຊິຫຼົງເລນເນາະພໍ່ເນາະ.
ໃຊ່ໆໆ.
ລືມເລນຊ້າຍເລນຂວາ.
ດີຢ່າງທີ່ມີລູກໆນຳທາງ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆຄ່ະພໍ່.
ແລ້ວກະເປີດປາກເຊຂອງເຮົາໃຫ້ຄົນທົ່ວໂລກໄດ້ຮູ້ຈັກ. ຄັ້ງນີ້ອາດຈະບໍ່ເປັນຄັ້ງແລກ ແຕ່ວ່າກະທຸກຖ້ຽວທີ່ມາກະຕື່ນເຕັ້ນຄືເກົ່າ.
ເນາະ.
ລາວໃຕ້ມີຄຳຕອບ.
ລາວໃຕ້ມີຄຳຕອບວ່າຊັ້ນ. ດຽວມື້ນີ້ລູກຊິພາມາກິນແນວແຊບໆຢູ່ຕາດເຍືອງເດີພໍ່ເດີ. ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນບອກວ່າ ອັນແຟນພໍ່ທວນນະ ແກບອກວ່າ ເອົ້າ ລູກຢາກກິນຫຍັງກໍສັ່ງໂລດເດີ ພວກພໍ່ກັບແມ່ກິນໄດ້ເບິດ ລາວວ່າຈັ່ງຊີ້. ເພາະວ່າພໍ່ແມ່ລາວກໍບໍ່ຮູ້ວ່າທາງບ້ານເຮົາກິນອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ. ແມ່ນ ເຮົາຊິໄປເບິ່ງວ່າຊິພາສັ່ງອີ່ຫຍັງແຊບໆສູ່ເພິ່ນກິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອີ ໄປໆໆ ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນເດ້ ຄຸນແມ່ເພິ່ນເບິ່ງຊຸດໄດ້ຫັ້ນ
ແບບທຳມະຊາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນມັກຫັ້ນນະ. ໂດຍ
กระเป๋านั่น ถ้าตัวเล็กๆ อยากได้ ยายซื้อให้ก็ได้นะ จริงๆ จริงๆ
ເອີຍ ນີ້ຍາຍລາວຊິຊື້ກະເປົານັກຮຽນໃຫ້ ເອົາບໍ່ຊະເດລາ?
หนูไปดูเลยลูก หนูไปดู
ກະເປົາເຈົ້າກະເກົ່າໆເດ້ຫັ້ນເດ້.
เนี่ย ให้เป็นที่ระลึก
ຍາຍໃຈດີ ໃຈດີ.
พูดให้ตื่นเต้นหน่อยก็ให้เป็นที่ระลึก
ຂ້ອຍຄິດວ່າໜ່ວຍແສນປາຍ ໜ່ວຍ 220,000 ນະ.
ໂອ້ 220,000 ພຸ້ນບໍ່ນີ້? ມັນລະ ໂອ້ ເພິ່ນສານເອງບໍ່ນີ້?
ເປັນງານສານ.
ໂດຍ ໂອ້ ເປັນງານສານໄດ໋ເອື້ອຍ.
150,000 ໄດ້ ຊິຂາຍເອົາມານັ້ນຊື່ເດ້ນີ້.
180,000 ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
180,000 ບໍ່ໄດ້ ທຶນມາ 200,000 ເລີຍນີ້.
ໂອ້ຍ 180,000 ຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ 180,000 ບໍ່ໄດ້ ທຶນມາກໍ 350.
ນັກຕໍ່ຂອງກະຊວງເລີຍນີ້.
ຕໍ່ໄດ້ ຫຼຸດໄດ້ກໍຫຼຸດ ຫຼຸດບໍ່ໄດ້ກໍຫຼຸດ.
ເອີ
ໄດ້ລະເອົາບໍ່?
ບໍ່ເອົານີ້ແຫຼະ ຮູ້ຄວາມໄດ໋ ອັນນີ້ຄັນແພງເພິ່ນກໍບໍ່ເອົາ. ຫຼານສາວເພິ່ນຢູ່ຂ້າງບ້ານ ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄປຫຼິ້ນນຳກັນນຳນາງສິງລະ.
ไม่ว่าเด้อลูก
ເປັນເງິນໄທກະ 300 ກວ່າ.
ให้หนู
ຄັນໜູຢາກໄດ້ໜູກໍເອົາ.
ເພິ່ນເຫັນແລ້ວ
ສີຊົມພູເດ້.
ไม่ ยายให้
ເອີ ຍາຍເອົາໃຫ້.
ຂອບຄຸນເພິ່ນແດ່ລູກ ຂອບຄຸນເພິ່ນແດ່.
ຈ້າ.
ດຽວເຮົາເອົາອັນນັ້ນອອກໃຫ້
ຫຼຸດໄດ້ເທົ່າໃດ 180,000 ຕະວ່າ.
ທຶນມາຫັ້ນ 200,000 ໄດ້ 20,000 ກີບ.
<laughs>
ປົກກະຕິເຂົາຂາຍໜ່ວຍໜຶ່ງ 250,000.
ເອື້ອຍຄືບໍ່ເອົາໂຕໃຫຍ່ກວ່ານີ້ເອື້ອຍ ເອົາໃສ່ໄປໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນໄດ້ແດ່.
ຢາກໄດ້ໂຕນີ້ຫຼືໂຕນັ້ນ?
ເບິ່ງເອົາລູກ.
ເອີ ມັກເອງ ເຈົ້າຈະມັກໂຕໃດ?
ໂຕນ້ອຍ.
ໂຕນີ້เท่าไหร่นี่?
ໂຕນີ້ 180,000.
ແນ່
ອັນໂຕນີ້ ໂຕນີ້ 180,000 ພຸ້ນ.
ມັນກໍຖືກກວ່າ ມັນກໍຖືກກວ່າ ແຕ່ວ່າ
150,000 ຫັ້ນແຫຼະ.
ເວົ້າລາຄາເອົາໝານດຽວນີ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໝານກວ່າຊິວ່າ.
ແນ່ ເອົາໄວ້ ເອົາໄວ້ເລີຍ ຈັ່ງໄດ້ຫຼົງເລີຍລະ.
ຂອບຄຸນເພິ່ນແດ່ລູກ.
ຄິດວ່າຍາຍ ຄືວ່າຕານີ້ລະຊື້ໃຫ້ໜູ.
ແນ່ ເພິ່ນເປັນຄົນຂີ້ເກງໃຈ ຊື້ເກີບໃຫ້ໃສ່ ເພິ່ນກໍບໍ່ເອົາມາໃສ່ເກີບໃໝ່. ອັນມັນມີໂຕເກົ່າກວ່ານີ້ ອັນນີ້ແນມໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ນີ້. ເກີບໃໝ່ກໍເກັບໄວ້ ບໍ່ຍອມໃສ່ ແລ້ວຊື້ເກີບໃຫ້ໃໝ່.
ເດີລູກເດີ.
ໄປບັດນີ້.
ຖ້າເຮົາມາບໍ່ໃສ່ ມັນບໍ່ເກີດປະໂຫຍດຕົວະລູກ.
ແມ່ນ ໂດຍ ນີ້ກໍເປັນບັນຍາກາດນີ້ເນາະ ຮົ່ມລື່ນ ພີ່ນ້ອງນັກທ່ອງທ່ຽວກໍຫຼາຍໆເດີນີ້ເດີ. ອັນນີ້ຫ້ອງນ້ຳຢູ່ຝັ່ງນີ້ເດີຄ່ະແມ່. ບັນຍາກາດພີ່ນ້ອງ ຮົ່ມລື່ນ ຮົ່ມລື່ນ. ອັນນີ້ແມ່ນຖືວ່າຍັງໜ້ອຍຢູ່ ຈັກໜ້ອຍທົວເພິ່ນຊິມາລົງຮ້ານນີ້ເນາະ ຈັກໜ້ອຍເນາະ ເພິ່ນກະຊິຄົນຫຼາຍ. ຕະກຽບ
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 ຕະກຽບ ອອກສຽງຫຍັງຍາກເນາະແມ່ເນາະ.
ຕະກຽບຊື່ໆນີ້ລະ. ຕະກຽບຄ່ະ ຕະກຽບ.
ແມ່ນ ມື້ນີ້ເຮົາສັ່ງເມນູຫຍັງແດ່ຕ້ອນຮັບ?
ຂົ້ວຍອດ ຂົ້ວຍອດຫຍັງເກາະ ຂົ້ວຍອດສະເວີ ແຕ່ວ່າຂົ້ວຍອດສະເວີ ແລ້ວກະນີ້ແກງໜໍ່ໄມ້ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ.
ถ้าเป็นภาคเหนือเขาเรียกว่ายอด
ດຽວເຮົາອັນນີ້ ດຽວຫາເຮົາຫາຂອງກິນມາຄົບເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຫຼາຍຫຼາຍຢ່າງ ສັ່ງຕຳສັ່ງຫຍັງ.
ອາຫານເຮົາມີຈັກຢ່າງ?
ອາຫານເຮົາມີຈັກຢ່າງເອີຍ? ມີຕຳ ໂອ້ຍ ບໍ່ຈື່ ບໍ່ຈື່ ສັ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ. ຢາກໃຫ້ແມ່ກັບພໍ່ ຊິມຫຼາຍຢ່າງ.
ເດ ແມ່ນບໍ່? ໂອ້
ບໍ່ເຜັດ.
ເທີກິນໄດ້ແລ້ວເຫຼີ ໜອມແໜມ?
ກິນພລິກໜ້ອຍດຽວ.
ກິນບໍ່ໄດ້ ແສດງວ່າໜູກິນເຜັດບໍ່ໄດ້.
ແມ່ນ
ເພິ່ນເປັນຮ້ອນໃນ
ຮ້ອນໃນ ເປັນຮ້ອນໃນອີກແລ້ວ.
ບໍ່ແມ່ນເຢັນໃນ ຮ້ອນໃນ
ຮ້ອນໃນ ແຕ່ແຊບເດ້ ໃຫຍ່ພວກນີ້. ອັນນີ້ມັນຈະແບບເບົາໆ ເພາະວ່າແນມໃສ່ພິກເມັດດຽວເນາະ.
ຄືດ່າງ
ເບົາໆ.
ມາພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ມາກິນກັນ.
ດຽວຖ້າອາຫານມາຄົບ.
ເອີ ເອັຟຊີວ່າຢາກເດ້ເນາະ ຢາກແລ້ວເນາະແມ່ເດ້.
ແມ່ນ ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ ຕຳເຂົ້າປຸ້ນ.
ແມ່ນ ມາກິນອາຫານຢູ່ຕາດເຍືອງ. ແມ່ນ ຄຸນແມ່ກັບຄຸນພໍ່ກຳລັງຊິລົງມືເນາະ ຖ້າແຕ່ກັບເຂົ້າ ນີ້ເຂົ້າໜຽວມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຂົ້ວຍອດສະເວີພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ยอดสะเวอใหม่ๆ ได้นี่ เพิ่นเด็ดมาใหม่ๆ
ອາຫານກະມາຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ກໍຍັງແຊບຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ເປັນຈັ່ງໃດ ພໍ່ກັບແມ່ກິນໄດ້ບໍ່?
กินได้
ກິນໄດ້
ກິນໄດ້ ພໍ່ກັບແม่ກິนได้เนาะ
อาหารบ้านเฮากินได้ทุกอย่าง
ເພາະວ່າບ້ານເຮົາກັບອຸບົນກໍສ່ຳຄືກັນເນາະ ແມ່ເນາະ. ແມ່ນ ສ່ຳບ້ານດຽວກັນ.
อ๋อ ที่บ้านเรา อันนี้เพิ่นจะเรียกยอดฟักแม้ว
ยอดฟักแม้ว ยอดฟักแม้ว
แม่ก็นึกชื่ออยู่
ໂດຍ
ແມ່ກໍຄິດແຕ່ນານເນາະ.
ອັນນີ້ບ້ານເຮົາກໍຍອດສະເວີພີ່ນ້ອງ.
ຍອດສະເວີ.
มันเป็นของภาคเหนือ
ໂດຍ ຍອດຜັກຊູບໍ່ຫວານ?
ຍອດຜັກຊູ.
ນະຄອນຫຼວງ ນະຄອນຫຼວງ. ພໍຄິດໄວ້ວ່າປະມານ 1,200 ແມ່ນບໍ່? ເອົາເບິ່ງ ບິນມາແລ້ວ.
ไม่ถึงพัน
ບໍ່ຮອດ 1,000 ບາດພໍ່ <laughs> ແກງຫົວເລີຍ.
ໄປກິນຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍຈະນັບຄົນເລີຍ.
ແມ່ນ ບໍ່ຮອດ 1,000 ບາດຊ້ຳ.
600,000 1 2 3 4 5 6 ยังไม่ถึงพัน
ນ່າ ຍັງບໍ່ຮອດ 1,000 ບາດພີ່ນ້ອງ. ປະມານ 700 ກວ່າ 700 800 ເລີຍ.
ແມ່ເວົ້າດີ.
ແມ່ເວົ້າດີ ແມ່ເວົ້າດີ. ສົມພໍເພິ່ນໄດ້ກັນໄດ້ນີ້ ໄດ້ເປັນຄູ່ທີ່ແບບວ່າແບບທັນກັນນະ.
ເອົາ
ກໍມີ ໂດຍ.
ດຽວ
งั้นถึง
ໂອ້ ທີ່ບໍ່ດູໄບ ເບິ່ງໃນທີ່ຫັ້ນ ໄວລຸ້ນດູໄບ. <laughs> ສະບາຍດີແລ້ວ. ເຮົາມາຮອດຕາດຟານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນຊິພາກັນໂຫນສະລິງຫຼິ້ນຊິບລາຍເນາະ. ຕອນນີ້ກໍຄົນກໍຫຼາຍ ສ່ຳນີ້ນີ້ບໍ່ແມ່ນຫຼາຍ ສ່ຳນີ້ນີ້ປົກກະຕິເນາະ ວ່າຊັ້ນຊະ ເພາະວ່າດຽວນີ້ນີ້ກະການທ່ອງທ່ຽວກໍຍັງເປັນປົກກະຕິຄືເກົ່າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຫັນບາງຄົນວ່າ ໂອ້ຍ ຄົນບໍ່ມາທ່ຽວຫຼາຍ ກໍຍັງຫຼາຍຄືເກົ່າ ສຳລັບປາກເຊລາວໃຕ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ສ່ວນຫຼາຍກໍຊິມີແຕ່ລົດຝັ່ງໄທເພິ່ນພາເປັນທົວເປັນຄະນະມາຈັ່ງຊີ້ນະ. ອັນນີ້ນີ້ແມ່ນທຳມະດາ ລົດຝັ່ງໄທເບິດເລີຍ. ບໍ່ ອັນນີ້ແມ່ນທຳມະດາພີ່ນ້ອງ ປົກກະຕິແຮ່ງລົດເມທົວມາເຕັມເລີຍ. ອັນນີ້ບ່ອນນີ້ເຂົາເຈົ້າກໍຂາຍຂອງ ຂອງທ້ອງຖິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ນີ້ເນາະ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາກໍວ່າຝົນຕົກ ແມ່ນ້ອຍກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນຊ້ຳ ແລ້ວກະເພາະວ່າຫຍັງ ເຂົາມີຄະນະທົວແຫຼະ ທົວມັນ 4 ໂມງ ເຂົາປິດ 4 ໂມງຫັ້ນເດ ແລ້ວມັນກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນ ແລ້ວມື້ອື່ນແມ່ນ້ອຍຈັ່ງຊິມາເອງອີກເທື່ອໜຶ່ງກັບພໍ່ທວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ເສຍດາຍເນາະແມ່ເນາະ.
จ้า ก็บ่เป็นหยังค่ะ ขอบคุณสาวๆ ลูกๆ ทุกคนนะคะ ที่พาแม่มา เบิ่ง เหตุการณ์ค่ะ ก็พอดีเจอกรุ๊ปทัวร์ก็เลยสบายๆ ค่ะ ได้ไกด์ ได้ไกด์คนสวย
ໂດຍ โดย เย้ วันนี้ก็ลูกๆ ก็ขอบคุณแม่หลายๆ ที่ว่าทั้งพามาเลี้ยงอาหาร จักเป็นไผพาไปเที่ยวนะ นี่ยังว่า แล้วก็ซื้อกระเป๋านักเรียนให้น้องหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ເປັນຕາແພງ ຕາແພງ. ໂອ້ຍ ພໍ່ທວນເພິ່ນຍ່າງ
ยินดี
ไปรถละ
ไปรถละ
ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
เจอกันคลิปหน้าเด้อ ดีจ้า
โดย ໄປ ດຽວແມ່ລາວຝາກໄວ້
ບໍ່ເປັນຫຍັງຄ່ະ.
ໄດ້ບໍ່? ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ຕອນນີ້ກະຊິພາກັນກັບແລ້ວເນາະ. ນ້ອງແນມກະຂໍຂອບພະຄຸນພໍ່ທວນຫຼາຍໆ ກັບແມ່ນ້ອຍ ທີ່ວ່າເພິ່ນກະໄດ້ພາເຮົາມາທ່ຽວ ໄດ້ພາເຮົາໄປລ້ຽງເຂົ້າຢູ່ຕາດເຍືອງອີກ. ເຊິ່ງຕາດເຍືອງຫັ້ນ ນ້ອງແນມກະບໍ່ໄດ້ພາກັນລົງໄປລຸ່ມ ຍ້ອນວ່າຕອນທີ່ກິນເຂົ້າແລ້ວນະ ມັນບ່າຍ 2 ແລ້ວ. ຢູ່ນີ້ເພິ່ນປິດຊິບລິງນະ ຊິບລາຍນະ ບ່າຍ 4 ໂມງເຢັນເນາະ ກະເລີຍວ່າພາແມ່ມາກ່ອນ ກະຍັງບໍ່ທັນ ຍ້ອນວ່າຫຍັງ ນັກທ່ອງທ່ຽວກະຄືເຮົາເຫັນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຕັມຢູ່ ແລະ ຊົ່ວຊິແລ້ວ ຄະນະທົວໜຶ່ງນີ້ກະຫຼາຍໃດ໋ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຄົນ ແລ້ວບາງຄົນຄັນເຂົາມີຄອร์ສທີ່ວ່າ ກິນກາເຟຈັ່ງຊີ້ນະ ກະແຮ່ງດົນໄປອີກເນາະ. ເຊິ່ງຫຼາຍຄົນກະອາດສົງໄສວ່າມາທ່ຽວນີ້ ຊິບລາຍນີ້ລາຄາຕົ໋ວ ຫຼືວ່າລາຄາຕໍ່ຫົວຄົນນີ້ເທົ່າໃດເນາະ. ກະຄັນເປັນລາຄາເງິນໄທ ຄັນຂີ່ຊິບລາຍແບບໄປຊື່ໆ ໂດຍທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປນັ່ງກິນກາເຟ ນັ່ງໂຕະຫັ້ນ ກະເລີ່ມຕົ້ນ 1000 ບາດ ຫຼືວ່າ 1100 ພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຖ້າວ່າເຮົາມີເຊີວິດຕື່ມເຂົ້າໄປອີກ ກະຄືແບບໄປນັ່ງກິນກາເຟອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ ກະຕື່ມເກືອບໆ 2,000 ແຕ່ວ່າບໍ່ຮອດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເງິນລາວເຮົາກະລ້ານກວ່າກີບ. ລາຄານີ້ແມ່ນບໍ່ແນ່ນອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຊິ່ງວ່າຊຸດກ່ອນຫັ້ນນ້ອງແນມມາຫັ້ນ ມັນຖືກກວ່ານີ້ ຍ້ອນວ່າຫຍັງ ຊ່ວງນັ້ນກະບໍ່ມີແບບນັກທ່ອງທ່ຽວ ແຕ່ວ່າຄືມີນັກທ່ອງທ່ຽວຈັ່ງຊີ້ນີ້ແຫຼະ ເພິ່ນກະຊິແບບຂຶ້ນນິດໜຶ່ງ ບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນຫຼາຍເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຫຍັງ ກະຕາມສະພາບ ຄ້າຍໆແບບຄືອັນພໍ່ທວນເພິ່ນອະທິບາຍໃຫ້ຟັງຫັ້ນແຫຼະເນາະ ຄັນສິນຄ້າຂາຍດີຈັ່ງຊີ້ນະ ເພິ່ນກໍຊິແບບ ຄັນຄົນຍາດກັນຊື້ຈັ່ງຊີ້ ເພິ່ນກໍຊິຂຶ້ນນິດໜຶ່ງຈັ່ງຊີ້ນະ ໃຜມາທັນກໍທັນ ໃຜມາບໍ່ທັນກໍໂອເຄ ເອົາເປັນໂມງໜ້າ ຫຼືວ່າວັນໜ້າຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເປັນແບບມິດຕະພາບດີໆເນາະ ຂອງຝັ່ງ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ ເພື່ອນບ້ານ ແລ້ວກໍເປັນ ເພິ່ນກໍຕ່າງ ເພິ່ນກໍບອກວ່າຮັກຄືລູກຄືຫຼານ ຮັກເຮົາ ເຮົາກໍດີໃຈ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍມາຈາກຝັ່ງປະເທດໄທ ແລ້ວກໍລາວກໍບອກວ່າຄວາມຮູ້ສຶກທີ່ວ່າຂັບມານີ້ກໍຕ່າງໆ ແຕ່ວ່າກໍຍັງໂອເຄຢູ່ ທີ່ວ່າເວົ້າມີລູກໆ ໜອມແນມ ຕາດາມ ເອື້ອຍຢາ ອີ່ຫຍັງພາມາຫຼິ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ ເພິ່ນກໍເລີຍໂລ່ງໃຈໄປແດ່ ແລ້ວມື້ອື່ນເພິ່ນຊິພາກັນໄປເອງພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງແນມກໍໂອເຄ ເຊຍໃຫ້ພວກເພິ່ນຂັບໃຫ້ອັນມ່ວນໆ ເພາະວ່າລາວຂີ່ລາວມາ ລາວກໍຍັງເກີະຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ມີເຫັນໝາກາຍ <laughs> ກໍມີພີ່ນ້ອງ ງົວກາຍກໍມີ ອັນນັ້ນອັນນີ້ກໍລອງໆເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຢາກມີປະສົບການແບບແມ່ນ້ອຍພໍ່ທວນນີ້ ລອງຂັບລົດເຂົ້າມາເອງເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມື້ນີ້ນ້ອງແນມກໍດີໃຈ ກໍເປັນຄວາມສຸກລະຫວ່າງສອງຝັ່ງເນາະ ຝັ່ງໂຂງ ຝັ່ງໄທກັບຝັ່ງລາວ ເຮົາໄດ້ມາໂອ້ມາລົມກັນເນາະມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນ້ອງແນມກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ຖ້າມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດ Subscribe ກົດໄລ ກົດແຊໃຫ້ຊ່ອງ NOMNAEM Channel ນີ້ເດີ. ຊິຮອດແສນຊັບກໍບໍ່ຮອດຈັກເທື່ອເວີຍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ FC ກໍກົດໃຫ້ຫຼາຍໆແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບມື້ນີ້ນ້ອງແນມກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ.
บ๊ายบาย งามเนาะ